EP ที่3ครับก็ จากทำบุญที่วัดสองสถานที่แล้วนะครับก็มาทานปลาจุ่ม พาคุณย่ามาทานปลาจุ่มท่ามกลางฝนตก เสียงฝนตกอ่ะพอดยิ้มหวานนะลูก ยิ้มหวานหน่อยฝนตกแล้วลูก ไม่หันมองกล้องเลยอายเหมือนพี่ Perfect ฝนตกไหม พี่พันบอกไม่หิวอะไรวะ <laughs> ไหนบอกจะกินแค่กล้วย กินแค่ banana อะไรเนี่ย โอ้โหควันไปทางโน้นฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ให้พี่เฟกทำคลิป ตัดต่อใช่ไหม ไม่ใช่อ๋อเขียนนะครับเขียนใช้ปากกาเขียน ทำหน้าปกนะครับลงวันอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ทำเลย นะ เอาแล้วหล่นแล้ว ก็คลิปนี้ไม่มีแล้วดูน้องพันธุ์กินข้าว รอข้าวก่อนลูกรอข้าวก่อน อันนี้ก็ร้านปลาจุ่มนะที่เคยถ่ายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่า
อันนี้เมี่ยงปลาอันนี้ปลาจุ่มนะครับรอข้าวผัดนะครับจานใหญ่นิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็
เดี๋ยวย่าให้เดี๋ยวย่า
เหมือนเดิมครับคนถ่ายหิวแล้วครับ เฮ้ยทรงผมเหมือนเจ้านายนะเนี่ย อันนี้อะไร เจ้าหญิง <laughs> ลงใน Facebook เขาพี่บอยนะฮะทักมาว่า ใช่เลยฮะ <laughs> พ่อก็เลยตอบว่าเหมือนแม่เลย ถ้าผมยาวนี่เหมือนแม่เลย เอาพอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะเดือดแล้วฮะ เดือดแล้วเดี๋ยวคนถ่ายหิวแล้วครับเดี๋ยวปลาลง เอาปลาลงเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วเอาปลาลง ทำมือเดียวฮะอ่ะ
เดี๋ยว
เฟกช่วยพ่อเคลียร์หน่อยครับ
ให้พี่พันไปขอให้ พันไปขอซ่อมให้น้องหน่อย
ก็เคลียร์ปลาลง
น้องทำซ่อม
เผื่อใครหิวนะช่วงโควิดนี่ไม่มีคนมาเลยนะครับ
ไม่ต้อง
มีผมแค่คนเดียว <laughs> ครอบครัวเดียวมานั่งกิน ตอนนี้ข้าวผัดมาแล้วนะฮะ
ขอซ่อมด้วยค่ะซ่อมหลุด
ข้าวผัดมาแล้วครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็
ขอซ่อมใหม่
พา ทำบุญเสร็จแล้วก็มากินเลี้ยงต่อนะครับ โอเคครับคนถ่ายอยู่แล้วครับพันบ๊ายบายหน่อย พอบ๊ายบายหน่อย ไม่บ๊ายบายเลยเด็กคนนี้โอเคครับสวัสดีครับ